สวัสดีครับเพื่อนครูทุกท่านนะครับ ตามสัญญานะครับที่ผมสัญญาไว้ว่าจะสาธิตการอัพคลิป วิดีโอการเรียนการสอนที่เราอัดด้วย โอ บี เอส นะครับ เพื่ออัปโหลดลง YouTube ในช่องสุพิชญาออนไลน์ของเรานะครับ สำหรับการอัดคลิป วิดีโอการเรียนการสอนสดด้วยโปรแกรม โอ บี เอส นี้ผมจะไม่ขอพูดถึงนะครับ ขอข้ามไปเลยนะครับ วันนี้จะเน้นเฉพาะตรงวิธีการ อัพคลิปที่เราสอนเสร็จแล้วลง YouTube นะครับ ในช่องสุพิชญาออนไลน์นะครับ เราไปเริ่มกันเลยนะครับ วิธี ที่ง่ายที่สุดก็คือเราไปที่ Chrome นะครับ ให้เราไปที่ Chrome นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ ผมจะสอนแบบคนไม่เป็น คนไม่รู้เข้าครั้งแรกเลยนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป ไปก็จะเจอหน้า Google Chrome นะครับ แบบนี้นะครับ ท่านจะ เข้าด้วยวิธีง่ายๆแบบ กดตรงเครื่องมือตรงนี้นะครับ กดที่เครื่องมือตรงนี้ไปที่ YouTube หรือท่านจะพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท youtube นะครับ ดอท คอม ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือท่านจะพิมพ์ค้นหา YouTube ตรงนี้ก็ได้นะครับ สามารถไปได้หลายทางนะครับ แต่ผมแนะนำว่าให้ท่านมาจุดตรงเก้าจุดตรงนี้นะครับ แล้วไปที่เครื่องมือของ Google มีอยู่หลายเครื่องมือนะครับ ก็เลือกที่ YouTube เสร็จแล้วนะครับ จะสังเกตว่าเรายังไม่ได้ลงชื่อเข้าใช้นะครับ ทั้งสองที่นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะ ยังไม่เห็นที่ที่เราอัปโหลดได้นะครับ ให้ทุกท่านลงชื่อเข้าใช้นะครับ กดตรงนี้นะครับ หรือตรงนี้ก็ได้นะครับ กดเลยครับ ลงชื่อเข้าใช้ ก็เราจะใช้ Account ที่เป็นของ Gmail นะครับ ก็สุพิชญาออนไลน์นะครับ at gmail dot com นะครับ แล้วกดถัดไป แล้วก็ป้อนรหัสนะครับ รหัสนี้นะครับให้ทุกท่านขอได้ที่หัวหน้าฝ่ายวิชาการนะครับ แล้วก็ที่ครูพลอยได้นะครับ แล้วก็เมื่อป้อนรหัสเสร็จแล้วนะครับ ก็กดถัดไป นะครับ Gmail ที่เราสมัครเนี้ยสามารถที่จะเอาไปทำเป็นอีเมลก็ได้นะครับ เข้าอีเมลได้นะครับ หรือเอา Gmail เนี้ย ไปสมัครเพื่อเป็น Account ของ เอ่อ YouTube ก็ได้นะครับ Google เอ่อ Drive ก็ได้นะครับ เยอะแยะมากมายนะครับโอเค เมื่อเข้ามาแล้วจะสังเกตว่าตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้ขึ้นมาแล้ว นะครับ ให้ทุกท่านไปกดตรงนี้เลยนะครับ กดตรงนี้เลย ตรงสร้างนะครับ เป็นกล้องถ่ายทำเนี่ย แล้วก็มีเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็อัปโหลดวิดีโอตรงนี้นะครับ กดอัปโหลดวิดีโอนะครับ แล้วก็จะมี หน้าต่างอัปโหลดวิดีโอให้เลือกไฟล์นะครับ เราก็ไปเลือกไฟล์นะครับ ในช่องที่เรา บันทึกวิดีโอไว้นะครับ ส่วนมากนะครับ มันจะอยู่ในวิดีโอตรงนี้ใช่ไหมครับ จะอยู่ในวิดีโอตรงนี้นะครับ เนี่ยอยู่ตรงนี้ อาจจะเป็นชื่อที่เราตั้งแล้วนะครับนี่อาจจะเป็นชื่อที่เราตั้งแล้วนะครับ เป็น อะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นให้ทุกท่านไป ดูนะครับว่ายังไงนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเลือก วิดีโอที่ เป็นวิดีโอจริงๆเลยนะครับ ที่เรายังไม่เคยอัพลง YouTube นะครับ เป็นวิดีโอภาษาไทยป สอง คลิปที่ เจ็ด ที่ตัดต่อไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้อัพลง YouTube นะครับ ผมจะสาธิตไฟล์นี้ก็แล้วกันนะครับ ส่วนมากจะอยู่ในนี้นะครับวิดีโอคลิกมาเลยแล้วก็เลือกไฟล์นั้นนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะขอเลือกไฟล์นี้นะครับ คลิกเลือกแล้วก็ Open นะครับ เสร็จแล้วครับเนี่ย เสร็จแล้วนะครับอ่าภาษาไทยป สอง เจ็ด กรกฎาคมนะครับ อ่า ผมจะขออนุญาต ตั้งชื่อนะครับ วิชา ภาษาไทยป สอง นะครับ วันนี้วันที่อะไรครับ วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ อ่าแค่นี้พอนะครับ แล้วก็ข้างล่างใส่รายละเอียดกลุ่มสาระนะครับ คลิป การสอน ออนไลน์ กลุ่มสาระ ภาษาไทยป สอง นะครับ ใส่แค่นี้พอนะครับ ไม่ต้องไปเยอะนะครับ จะใส่ ชื่อครูผู้สอนอะไรก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ ใส่ชื่อ คลิปแล้ว ใส่คำอธิบายคลิปแล้วนะครับ เลื่อนลงมาตรง playlist ตรงนี้นะครับ ให้ทุกท่านเลือก playlist ให้ตรงกับกลุ่มสาระของเรานะครับ อันนี้เป็นกลุ่มสาระภาษาไทย ถ้าไม่เห็นให้เลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ ให้เลื่อนลงไปข้างล่าง ผมได้ตั้ง playlist ไว้ครบทุกกลุ่มสาระไว้แล้วนะครับ ให้ท่านเลื่อนลงไปที่กลุ่มสาระภาษาไทยติ๊กถูกนะครับ เสร็จแล้วมากด เสร็จนะครับ แล้วก็ไปเลือกข้างล่างอีกที่หนึ่งนะครับ ที่สุดท้ายแล้วครับ ก็คือใช่วิดีโอนี้สร้างมาเพื่อเด็กนะครับ อันนี้เราบังคับทำเลยครับ เพื่อ ป้องกันการคอมเมนต์ที่ไม่เหมาะสมหรือไม่สุภาพนะครับอ่าโอเค เสร็จแล้ว นี่คือลิงก์ที่เราจะได้นะครับ เราสามารถกด Copy ลิงก์ตรงนี้ไว้ได้เลยนะครับ แล้วไปวางไว้ใน Word นะครับ กด Copy ลิงก์ตรงนี้แล้วไปวางไว้ใน Word นะครับอ่าผมจะสาธิตเลยนะครับ ถัดไป ถัดไปนะครับ กดถัดไป และก็กด เผยแพร่เป็นสาธารณะนะครับ แล้วก็กดเผยแพร่เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ แค่นี้เองนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ก็ถ้ามีการอัปโหลดอะไรแบบนี้ปุ๊บมันบอกว่าเราสามารถที่จะปิดเนี่ย เบราว์เซอร์นี้ได้นะครับ อ่าหรือเราจะปิดก็ได้นะครับอ่า เมื่อปิดแล้วนะครับ จะสังเกตว่ามันก็กำลังอัพไปเรื่อยๆนะครับ อัพไปเรื่อยๆ เมื่อกี้เรา เซฟ ลิงก์ ไปแล้วใช่ไหมครับ เราก็ สลับหน้าต่างไปที่ Word นะครับ สลับหน้าต่างไปที่ Word นะครับ เปิด Word ขึ้นมานะครับ เมื่อเปิดมาเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้หน้าต่างแบบนี้ แล้วท่านก็คลิกขวานะครับ วางไปเลยนะครับ คลิกขวาวางไปเลยนะครับ แล้วเราก็ ใส่รายละเอียดว่าภาษาไทยใช่ไหมครับ เมื่อกี้ ภาษาไทยป สอง วันที่อะไรครับ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสี่ เราก็สามารถที่จะ Copy Link ตัวนี้นะครับ ไปวางไว้ใน กลุ่ม ไลน์ของผู้ปกครองได้เลยนะครับ ก็ นี่คือรายละเอียดของการอัพคลิปลง YouTube นะครับ ก็จะมีโดยประมาณเท่านี้นะครับ เราสามารถเข้ามาดูได้นะครับ ตอนนี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ให้มันดำเนินการประมวลผลไปเรื่อยๆจนเสร็จสิ้นนะครับ เราก็ เสร็จแล้วนะครับ ยังไงก็ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็หยุดคลิปดูเพิ่มเติมหรือไม่ก็ไลน์มาสอบถามส่วนตัวได้ครับ ที่ช่องทางติดต่อ ท้ายคลิปนี้นะครับ